บทสาธยายเรื่อง กุมมสูตร จงสำรวมอินทรีย์ ดุจเต่าที่หดอวัยวะในกระดอง ที่มาจากพระสุตตันตปิฎก สังยุตตนิกาย สลายตนวรรค สลายตนะสังยุต ในย่อหน้าที่ สามร้อยยี่สิบ ถึง สามร้อยยี่สิบเอ็ด เจริญพรญาติโยมทุกหมู่เหล่าทั้งหลาย ในวาระนี้ อาตมาจะขอน้อมนำเอากุมมสูตร เป็นพระสูตรที่สามแห่งอาสีวิสวรรคมาสาธยายให้ทุกท่านได้สดับรับฟัง คำว่ากุมโม ซึ่งหมายถึงเต่า พระสูตรนี้คือการแสดงธรรมด้วยนิทานอุปมาที่เรียบง่าย แต่ทรงพลังอย่างยิ่ง เป็นการสอนให้เห็นถึงวิธีการป้องกันตนเองจากศัตรูที่ร้ายกาจที่สุด นั่นคือมาร ด้วยอุบายอันแยบคายของเต่า ณ ที่แห่งหนึ่ง พระผู้มีพระภาคได้ตรัสเล่าเรื่องราวในอดีตแก่ภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เรื่องเคยมีมาแล้ว มีเต่าตัวหนึ่ง เที่ยวหากินอยู่ที่ริมฝั่งแม่น้ำในเวลาเย็น ในขณะเดียวกัน สุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่ง ก็ได้เที่ยวหากินอยู่ณที่นั้นเช่นกัน เต่าได้แลเห็นสุนัขจิ้งจอกมาแต่ไกล เมื่อเห็นดังนั้น มันจึงหดอวัยวะห้าอย่าง มีคอเป็นที่ห้า เข้าไปในกระดองของตนเสีย แล้วก็นิ่งเฉยอยู่ ฝ่ายสุนัขจิ้งจอกเมื่อเห็นเต่า ก็ดีใจ รีบวิ่งเข้าไปใกล้ แล้วเฝ้ารออยู่ด้วยความคิดว่า เมื่อใดที่เต่าตัวนี้ยืดคอหรือขาข้างใดข้างหนึ่งออกมา เมื่อนั้นเราจะงับมันฟาดแล้วกัดกินเสีย ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย แต่เมื่อเต่าไม่ยอมยืดอวัยวะใดๆออกมาเลย สุนัขจิ้งจอกเมื่อไม่ได้โอกาสก็เกิดความเบื่อหน่าย หรือนิพพิชะหมดความอาลัย แล้วจึงหลีกไปจากเต่านั่นเอง ฉันใด ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย มารผู้ใจบาปก็คอยเฝ้าดูเธอทั้งหลายอยู่เสมอเสมอเช่นกัน ด้วยความคิดว่า บางที เราอาจจะได้โอกาสทางตา ทางหู ทางจมูก ทางลิ้น ทางกาย หรือทางใจของภิกษุเหล่านี้บ้าง เพราะฉะนั้น เธอทั้งหลายจงเป็นผู้คุ้มครองทวารในอินทรีย์ทั้งหลายอยู่ เมื่อเห็นรูปด้วยจักษุแล้ว อย่าถือนิมิต อย่าถืออนุพยัญชนะ จงปฏิบัติเพื่อสำรวมจักขุนทรีย์นั้นเสีย เมื่อเธอทั้งหลายเป็นผู้คุ้มครองทวารในอินทรีย์อยู่ เวลานั้น มารผู้ใจบาปก็จะหมดความอาลัย ไม่ได้โอกาส หลีกจากเธอทั้งหลายไป ดุจสุนัขจิ้งจอกที่หลีกไปจากเต่า ฉันนั้นเหมือนกัน หลักธรรมสำคัญที่เราควรน้อมนำเอาไปพิจารณาจากพระสูตรนี้คือ หนึ่ง มารเปรียบดังสุนัขจิ้งจอกผู้หิวโหย นี่คือหัวใจที่สำคัญที่สุด พระองค์กำลังทรงชี้ให้เห็นว่า มารหรือกิเลส เปรียบเสมือนสุนัขจิ้งจอกที่คอยเฝ้ารอโอกาสอยู่เสมอ มันไม่ได้มีอำนาจที่จะเข้ามาทำร้ายเราได้โดยตรง แต่มันจะทำร้ายเราได้ ก็ต่อเมื่อเราเปิดช่องว่างให้มัน ช่องว่างนั้นคืออะไร ก็คือการที่เราไม่สำรวมอินทรีย์ การที่เราปล่อยให้อายตนะภายใน คือตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ ยื่นออกไปรับอารมณ์ภายนอก ด้วยความยินดียินร้าย ขณะที่เราเพลิดเพลินในรูปที่สวยงาม ขณะนั้นคือขณะที่เรากำลังยืดคอออกไปให้มารกัด ขณะที่เราโกรธเคืองในเสียงด่าทอ ขณะนั้นคือขณะที่เรากำลังยื่นขาออกไปให้มารงับ สอง อินทรีย์สังวร คือกระดองป้องกันภัย แล้วเราจะป้องกันตนเองจากมารได้อย่างไร พระองค์ทรงมอบอุบายอันประเสริฐที่สุดคือการทำตามอย่างเต่า กระดองของเต่าคือเกราะป้องกันภัยจากภายนอก ฉันใด การสำรวมอินทรีย์หรืออินทรีย์สังวร ก็คือกระดองที่ป้องกันจิตใจของเราจากอันตรายคือกิเลสฉันนั้น การสำรวมอินทรีย์คืออะไร คือมีสติคุ้มครองทวารทั้งหก เมื่อตาเห็นรูป ก็ให้มีสติรู้ทัน ไม่ปล่อยใจให้ยินดีในรูปที่สวย ไม่ปล่อยใจให้ยินร้ายในรูปที่ไม่สวย เพียงแค่รับรู้แล้วก็ปล่อยวาง เมื่อได้ยินเสียงก็ให้ทำเช่นเดียวกัน การหดจิตกลับเข้ามาอยู่กับฐานที่ตั้งแห่งสติ เช่น ลมหายใจ หรือไม่ส่งใจออกไปปรุงแต่งกับอารมณ์ที่มากระทบ นี่แหละคือการหดอวัยวะเข้าไปในกระดอง สาม เมื่อมารไม่ได้โอกาส ย่อมพ่ายแพ้ไปเอง นี่คือนัยยะที่ลึกซึ้งของการปฏิบัติ พระองค์มิได้ทรงสอนให้เราไปสู้รบกับมาร เพราะการสู้กับกิเลสโดยตรง มีแต่จะทำให้เราเหนื่อยเปล่า แต่พระองค์ทรงสอนให้เราป้องกัน เมื่อเราป้องกันดีแล้ว มารก็จะทำอะไรเราไม่ได้ เหมือนสุนัขจิ้งจอกที่เฝ้ารอแล้วรอเล่า แต่เต่าก็ไม่ยอมโผล่ออกมา ในที่สุดความหิวและความเบื่อหน่าย ก็จะบีบคั้นให้มันต้องจากไปเอง ฉันใด เมื่อเรามีสติมั่นคง สำรวมอินทรีย์อยู่เสมอ ไม่ว่าอารมณ์ที่ยั่วยวนหรือท้าทาย จะผ่านเข้ามาเพียงใด หากเราไม่เปิดโอกาสให้กิเลสเข้ามาปรุงแต่งจิต ในที่สุดกิเลสเหล่านั้นก็จะอ่อนกำลังลง และพ่ายแพ้ไป เพราะไม่ได้อาหารหล่อเลี้ยง นี่คือชัยชนะที่ไม่ต้องรบ เป็นชัยชนะด้วยปัญญาและความอดทน ดังที่พระองค์ตรัสสรุปในคาถาว่า ภิกษุผู้สำรวมอินทรีย์ ย่อมไม่เบียดเบียนใครและไม่ติเตียนใคร เหมือนเต่าที่หดอวัยวะอยู่ในกระดองของตน ขอความเจริญในธรรม จงมีแก่ท่านทั้งหลาย เจริญพร